สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรขอเสนอสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนมหามงคล สิงหาคมดังนี้ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายนพรัตน์ตั้งกิติถาวร นำประสบนิกรร่วมเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ถวายแด่พระราชาผู้ครองใจไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ทั่วผืนแผ่นดินไทย ขอถวายพระพรให้ทั้งสองพระองค์ ทรงพระเจริญ สิงหาคมถือเป็นเดือนมหามงคลของคนไทยทั้งแผ่นดิน โดยหลากหลายกิจกรรมที่จังหวัดพิจิตรได้ประกอบพิธี เพื่อถวายราชสดุดี แด่มหาราชินีแม่ของแผ่นดิน เริ่มด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมประมงจังหวัดร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ บึงสีไฟ จากนั้นโรงเรียนพิจิตรพิทยาคม จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหามหาราชินี พร้อมด้วยการจัดกิจกรรมเทิดพระคุณแม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ เรียกน้ำตาทั้งลูกทั้งแม่อบอวลไปด้วยความซาบซึ้ง ทั่วหอประชุมงานเกษตรและสหกรณ์ร่วมใจบริการประชาชน เทิดไท้องค์ราชินี ภายใต้โครงการสมานฉันท์ ร่วมกันพัฒนาตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อคืนความสุขแก่ประชาชน ด้วยการออกบูธให้ความรู้ด้านการเกษตรและสหกรณ์ พร้อมนำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นมาวางขายจำหน่ายในราคาถูกพร้อมด้วยการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผลิตผลทางการเกษตร สนับสนุนลดต้นทุนการผลิตเพื่อเกษตรกรพิจิตรมีความสุข โครงการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กพิเศษ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ อีกหนึ่งโครงการเฉลิมพระเกียรติโดยผู้ว่านายกเหล่ากาชาดพร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กพิเศษ โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลท่ามกลางการต้อนรับด้วยการจัดชุดแสดงจากเด็กนักเรียนที่มีความมุมานะ อุตสาหะในการฝึกซ้อม เพื่อสร้างความประทับใจในการต้อนรับคณะผู้ว่าราชการจังหวัดในการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันมาถึงวันจริง สิบสอง สิงหา เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษามหาราชินี โดยช่วงเช้า นายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัด นำข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้าสิบเก้า รูป ณ บริเวณศาลากลางหลังเก่า จากนั้นได้ประกอบพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เปิดกลวยถวายลาภสักการะ พร้อมร่วมกันกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในโอกาสนี้เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรได้เจริญพระพุทธมนต์ กล่าวสัมโมชนียพระคาถา เพื่อถวายพระพรชัยมงคล ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ณ บริเวณจตุรมุขภายในอาคารศาลากลางหลังใหม่ นอกจากนี้แล้วผู้ว่าพร้อมนายกเหล่ากาชาดร่วมกับโรงพยาบาลพิจิตรเปิดศูนย์รับบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชทานบ้านให้กับเด็กวัย สิบสาม ปี ที่เขียนจดหมายทูลเกล้าถวายฎีกา ขอพระราชทานความช่วยเหลือ โดยเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหา ผู้ว่าพร้อมนายกเหล่ากาชาดและพัฒนาสังคมจังหวัด ลงพื้นที่เพื่อเป็นผู้แทนส่งต่อความช่วยเหลือ นำมาซึ่งความซาบซึ้ง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จนถึงตอนค่ำ ผู้ว่าได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ตลอดจนประสบนิกร ร่วมถวายพระพรชัยมงคล ถวายเครื่องราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมร่วมจุดเทียนชัยกล่าวคำถวายพระพร ท่ามกลางแสงไฟสว่างไสวทั่วท้องฟ้า จุดพลุดอกไม้ไฟ ภายในสนามกีฬากลางจังหวัด ขอถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระเจริญ ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยยิ่งยืนนาน โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ หกสิบสอง พรรษา หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมใจจัดถวายได้รวมทุกอย่างทุกหน่วยงาน ให้บริการประชาชน สร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจในการแก้ไขปัญหา พัฒนาศักยภาพทางการเกษตรแบบรอบด้าน เพื่อเกษตรกรสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้คุณภาพดี มีประสิทธิผลและยั่งยืน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งกฎหมายไทย รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ศาลจังหวัดพิจิตร ร่วมกับหน่วยงานด้านการยุติธรรม จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ หรือที่เรียกว่าวันระพี โดยกิจกรรมมีการตอบปัญหากฎหมายชิงรางวัลสำหรับเยาวชน การจัดนิทรรศการให้ความรู้ด้านกฎหมายเพื่อเยาวชนไทย มีความรู้ด้านกฎหมายไทยได้ดีขึ้น โครงการลดใช้พลังงานภาครัฐ เพื่อส่วนราชการได้มีแนวทางในการประหยัดพลังงานที่ชัดเจน และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชน โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายวัชระทิพย์พิลา เปิดโครงการพร้อมบรรยายให้ความรู้แก่ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อมุ่งสู่การประหยัดพลังงานในส่วนราชการได้มากขึ้น แรงงานต่างด้าวถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและพัฒนาประเทศ จากคำสั่งของคสช.ให้กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับกระทรวงแรงงาน พร้อมทั้งกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เปิดศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ได้เปิดศูนย์เพื่อให้บริการแก่แรงงานต่างด้าว จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ ซึ่งมีทั้งการจัดทำทะเบียนประวัติ ออกบัตรประจำตัว และออกใบอนุญาตทำงานชั่วคราว ให้แก่แรงงานต่างด้าว เพื่อนำแรงงานทั้งหมดเข้าสู่ระบบเพื่อสามารถตรวจสอบข้อมูลประวัติได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โครงการประชาสัมพันธ์เชิญชวนชาวนาหันมาปลูก อนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นเมือง ข้าวขาวกอเดียวจังหวัดพิจิตร โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุ่งมั่นจัดขึ้น เพื่อพลิกฟื้นข้าวขาวกอเดียวให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย นำรายได้สู่เกษตรกรชาวนา จากพันธุ์ข้าวของบ้านเราเอง เวทีเดียวกัน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานมหกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการลดต้นทุนการทำนา ให้กับเกษตรกรชาวนาทั่วทั้ง สิบสอง อำเภอของจังหวัด ให้สามารถทำนาและลดต้นทุนการผลิตตามนโยบายคสช.ด้วยการเปิดเวทีตอบปัญหาข้อซักถามของเกษตรกร เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน ป้องกันปัญหาความไม่เข้าใจที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตงานกินปลาชมบึงครั้งที่หนึ่งซึ่งสำนักงานประมงจังหวัดจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในจังหวัด ทั้งยังเป็นการสร้างความสามัคคี มีความปรองดองสมานฉันท์เกิดขึ้น ด้วยการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ซึ่งมีทั้งการนำสินค้าอุปโภค บริโภค มาจัดจำหน่าย การขายปลาเผาราคาถูก รวมทั้งการจัดโชว์ตู้ปลาหลากหลายสายพันธุ์ นอกจากนั้นยังมีการประกวดวงดนตรีเพื่อสร้างสีสันภายในงาน โดยไฮไลท์การเปิดงานอยู่ที่ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ สวมชุดกุ๊กเป็นเชฟมือดี ปรุงเมนูปลาช่อนต้มฉุน จากลีลาและท่วงท่า น่าจะมีความเชี่ยวชาญในการปรุงอาหารให้แม่บ้านรับประทานเป็นประจำ โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติด้วยมิติศาสนา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด จัดเพื่อมุ่งเน้นสร้างความปรองดองสมานฉันท์ผ่านผู้นำทางศาสนา ทั้งพุทธ คริสต์ และอิสลาม เพื่อนำพาความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดแก่คนในชาติและคนในจังหวัด ขจัดความขัดแย้ง แบ่งสี แบ่งฝ่าย ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติ หนูอยากเป็นคนดีหัวข้อในการเขียนเรียงความ เพื่อชิงรางวัลที่ดินจำนวน หกสิบเจ็ด ตารางวา มูลค่ากว่า ห้าแสน บาท จากนายนฤทธิ์สังวาลี ข้าราชการครูบำนาญ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนา คัดจากผู้ส่งเรียงความกว่า หกร้อย เรื่อง เหลือเพียง สามสิบสาม เรื่อง มาร่วมรุ้นกันต่อที่หน้าอาคารศาลากลางจังหวัด ด้วยการจัดประกวดให้อ่านเรียงความของตนเอง จบด้วยการจับสลากจากผู้เข้ารอบทั้ง สามสิบสาม ราย ได้ผู้โชคดีเป็นนักเรียนชั้นม สาม จากโรงเรียนพิจิตรพิทยาคม ด้วยความหวังเพื่อสร้างเครือข่ายการเป็นคนดีผ่านการเขียนเรียงความ เพื่อเตรียมพร้อมสู่ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในมิติด้านการท่องเที่ยว หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสู่ภูมิภาคอาเซียน หวังแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สิบ ประเทศอาเซียนเป็นหนึ่งเดียว โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างพิจิตรเมืองยิ้ม หรือโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ในรอบเดือนนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ตำบลท่าเยี่ยม อำเภอสากเหล็ก เพื่อมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียน ที่เรียนดีแต่ขาดแคลน รวมทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น นอกจากนี้ส่วนราชการยังได้นำบริการต่างๆมาออกบูธ จัดนิทรรศการในบริเวณงาน เพื่อให้บริการประชาชน ประกอบด้วยการสาธิตด้านการปศุสัตว์โค กระบือ การให้บริการตรวจวัดสายตาฟรี การมอบแว่นสายตา การบริการตัดผมฟรี รวมทั้งการบริการด้านสุขภาพจากค่ายพ่อขุนผาเมือง พร้อมกันนี้ยังมีการจัดเวทีคืนความสุขแก่ประชาชน ด้วยการขับกล่อมด้วยเสียงเพลง เสียงดนตรีของจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ สร้างรอยยิ้มคืนความสุขแก่ชาวอำเภอสากเหล็กได้อย่างดี มาถึงงานใหญ่ประจำปีประเพณีดังของจังหวัด กับการจัดงานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และชิงแชมป์แห่งประเทศไทย โดยหลายภาคส่วน บูรณาการทำงานร่วมกันสุดฤทธิ์เพื่อประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรให้รู้จักแพร่หลาย ผ่านการแข่งขันเรือพายชิงถ้วยพระราชทาน โดยผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหอการค้าจังหวัด ร่วมกันจัดแถลงข่าวหน้าพระอุโบสถ วัดท่าหลวง ต่อด้วยการยกขบวนเข้าเมืองหลวง เพื่อแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในกรุงเทพ ที่โรงแรมริเวอร์ไซด์ โดยปลัดจังหวัดรับไม้ต่อจากพ่อเมือง ร่วมแถลงกับนายกอบจ ประธานหอการค้า ประธานสมาคมชาวพิจิตรในกรุงเทพ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนหลายสำนัก หวังงานแข่งเรือที่พิจิตรเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ด้านการให้สัมภาษณ์เพื่อออกรายการทางทีวีมีอยู่หลายรายการ ทั้งรายการรอบภูมิภาคทางสถานี เอ็น บี ที หรือที่รู้จักในนามช่อง สิบเอ็ด ทั้งจากช่อง เจ็ด ผ่านรายการสภากาแฟของทิดเป้พิธีกรมากฝีมือ ที่วัดรังนก เขตอำเภอสามงาม รายการแจ๋วพาเที่ยวทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง สาม ด้านพิธีทางพราหมณ์ได้มีการบวงสรวงแม่ย่านางเรือ ประเพณีที่เชื่อถือกว่าร้อยปี เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวเรือก่อนที่จะทำการแข่งขัน พิเศษกว่าทุกปีในปีนี้ได้นำเรือยาวเข้าพิธีณพระอุโบสถวัดท่าหลวง โดยพ่อเมืองพิจิตรเป็นประธานการประกอบพิธี ซึ่งมีทั้งการบูชาเครื่องบวงสรวง การนำผ้าแถบสี สายสิญจน์ พวงมาลัยดอกดาวเรืองผูกกับหัวเรือ เพื่อความเข้มขลังเป็นสิริมงคล ตามประเพณีพราหมณ์แต่โบราณกาล ก่อนนำเรือลงสู่แม่น้ำตามความเชื่อของชาวเรือ จึงขอเชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนประชาชนชาวพิจิตรทุกคน ร่วมเป็นเจ้าภาพต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ ร่วมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้สมชื่อพิจิตรเมืองงาม และนี่คือสรุปภารกิจประจำเดือนมหามงคล สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด